ทำไมเราถึงเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง โลกหมุนตามใจเราทุกอย่างได้ยังไง วันนี้วิทยาศาสตร์สามารถพิสูจน์ได้แล้วนะคะว่า ทุกความรู้สึกของคุณมีผลต่อสภาวะแวดล้อม คุณรู้สึกยังไงโลกก็จะเป็นไปตามความรู้สึกของคุณ เอาง่ายๆ ลองนึกย้อนชีวิตตัวเองดูว่า เมื่อคุณรู้สึกดีๆ สิ่งดีๆ เกิดขึ้นไหม เมื่อคุณรู้สึกแย่ๆ สิ่งแย่ๆ เกิดขึ้นกับชีวิตคุณไหม แล้วมาดูว่าตอนนี้คุณกำลังรู้สึกอะไร แล้วมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างในชีวิตคุณวันนี้ โดยที่เราไม่ต้องแยกว่าอันนี้ดีหรือไม่ แต่ให้เราเป็นผู้สังเกตและให้เรารู้ไว้ว่าทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเราวันนี้มันสะท้อนมาจากความรู้สึกของเราทั้งสิ้น และนี่คือสาเหตุที่วิทยาศาสตร์สมัยใหม่พิสูจน์ได้ว่า ทุกอย่างบนโลกนี้คือเกม เกมของใครก็เกมของคนนั้น เกมของเราก็คือเกมของเรา เรารู้สึกยังไงเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นตามความรู้สึกของเรา คนหนึ่งคนรู้สึกยังไง สิ่งเหล่านั้นก็จะเกิดขึ้นตามความรู้สึกของเขา และเมื่อคนกลุ่มใหญ่รู้สึกเหมือนกัน เขาก็จะไปเจอเหตุการณ์ที่เหมือนเหมือนกัน เพราะนั่นคือเขากำลังมีสนามพลังงานมวลรวมร่วมกัน และถ้าคุณอยากรู้ว่าทั้งหมดนี้มันจริงหรือไม่ คุณจะได้พิสูจน์ด้วยตัวเอง เจอกันคลิปหน้าค่ะ